ก็สวัสดีครับผมมาซึ่ง วันนี้ เรามา เข้าไปที่เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะแจก add-on กันนะครับผม Wither Storm โอเค นะครับ ซึ่งวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับ ไม่ต้อง ตามผมก็ได้ มันมีลิงก์เดียวนะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้กดลิงก์นี้นะครับ และให้กดซ้ำไปอีกทีครับ ทีนี้เราก็ได้แล้ว ไม่ใช่มันมีสองลิงก์อ่ะ อ่ะให้ดูเนี่ย อาร์ หนึ่ง เดี๋ยวมาดู อาร์ สอง R นี้มันเป็น B นะครับ behavior ใช่ไหม ขอดูก่อน รอ รอโหลด นี่คราวนี้เป็น B กับ R นะครับ ทิ้งลิงก์ให้สองเว็บนี้ ผมไม่แยกให้นะครับผม เพราะว่ามันมี ลิงก์โคตรเยอะนะครับผม ขอไป R ก่อน R ไหม ก๊อปเลย โอเค สมมติ ไม่ใช่ พอพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับสองอันนี้ ให้เรา มันมีสองไม่รู้นะครับมันทำไมไม่มีสอง อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อนะครับลบซิปออกนะครับ สองอันนี้ ลบเลย ทีนี้เราก็ได้กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าเกมให้ดู หนึ่งกัน behavior ไปกันสองเลย ไปกันสองเลยโอ้ย stupid R ไปด้วยนะครับผม ให้ลบ B ก่อน behavior โอเค ไปที่ ผมน่าจะโหลดมาสองอันแหละ ไม่เป็นไร ทีนี้นะครับเราเข้าเกม โหลด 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 ดึง import setting นี่นะครับ อุ้ยเผลอไปลบไอ้นั่นน่ะ ขอไปเอาใหม่ก่อน นี่แหละครับ เข้าไป ไฟล์ เดี๋ยวแจกลิงก์ให้นะครับ ลบซิปออกแค่นั้นแหละ